สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้สาวกาฬสินธุ์ เอาภาพเอาวิวมีอากาศ แดดดีพี่น้องได้ไปย่างไปเล่นได้ไปเที่ยว พาคุณแม่ครัวนี่ล่ะค่ะเพิ่นออกข้างนอกไปหากินกาแฟไป เอิ้นอีหยังล่ะเขาเอิ้นว่าไปหาย่างเล่นล่ะค่ะ วันว่างวันหยุดออกข้างนอกกะบ่แม่นว่าอยู่แต่ในบ้านเพิ่นกะผู้เฒ่าอยู่คนเดียวค่ะโดนๆอาทิตย์หนึ่งก็ไปหาเพิ่นเทื่อหนึ่งเสาร์อาทิตย์จั่งซี้ก็ไปรับเพิ่นก็พาออกไปหากินโค้กกินกาแฟล่ะค่ะกินเสร็จแล้วก็กลับบ้านกลับบ้านแล้วก็ มากินข้าวแลงนำเพิ่นล่ะค่ะมื้อนี้ก็เลยอากาศดีสาวกาฬสินธุ์ก็ได้จับมือถือขึ้นมาถ่ายวิดีโอมาให้พี่ให้น้องชมบรรยากาศนำกันเด้อค่ะเด้อ นี่ล่ะค่ะบรรยากาศเป็นสวนหย่อมสนามเด็กเล่นของเด็กน้อยค่ะพี่น้อง ถ้าแดดดีอากาศดีคนนั้นทางสวิตเขาเจ้าก็พากันมาเล่นอันนี้ก็ภาพวิวอยู่ข้างหลังสนามเด็กเล่นนะพี่น้องเป็นภาพเป็น สาวกาฬสินธุ์ไปมามื้อนี้ก็ได้เอามาลงให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ นี่ล่ะเป็นแม่น้ำค่ะเป็นแม่น้ำทุนนาเซ่ค่ะพี่น้องเขาก็สิมีเรือแล่นอยู่ช่วงนี้นี่ล่ะบ้านเขาเจ้าก็อยู่ประมาณนี้แหละจ้ะพี่น้องบรรยากาศธรรมชาติอันนี้ก็คือเฟาเลนเซ่ค่ะพี่น้องเฟาเลนเซ่ที่ว่าเป็นหมู่บ้าน นี่เฟาเลนเซ่เป็นแม่น้ำมันสิมีร้านอาหารสาวกาฬสินธุ์ก็สิมานั่งอยู่ร้านอาหารแถวนี้ล่ะค่ะคันบ่นั่งร้านอาหารก็สิมานี่ล่ะค่ะ ข้างหลังที่สาวกาฬสินธุ์ในวิวให้เบิ่งอยู่นี่ค่ะนี่ก็คือ สนามเด็กเล่นข้างหลังล่ะค่ะสาวกาฬสินธุ์ก็นั่งอยู่ข้างหลัง ถ่ายเอาภาพเอาวิวมาให้พี่น้องเบิ่งคันมื้อใดอากาศดีแดดดี มันก็ สวยงามบรรยากาศก็เป็นตาอยู่อยู่จ้ะพี่น้องแต่ว่าคันเข้าหน้าหนาวมาแล้วหนาวหนาวพี่น้องเอ้ยลางเที่ยอากาศอันหน้าฤดูใบไม้ร่วงพี่น้อง เฮ็ดให้คนเฮาเหงาเด้พี่น้องเหงาคิดฮอดบ้านฮอดช่องเด้ค่ะถึงแม้นสิมีสามีมีครอบครัวแต่ว่าก็เหงาอยู่ค่ะอากาศมันพาเหงา <laughs> แต่ว่าคันอากาศจั่งซี้ก็สดชื่นขึ้นมาพี่น้องคันเห็นแดดเห็นหยังจั่งซี้ก็ สดชื่นได้ออกข้างนอกได้ไปย่างเล่นหั้นเล่นนี่เฮาก็ได้ พักผ่อนไปเรื่อยๆนะคะนี่ล่ะค่ะได้ก็เอาภาพมาให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ ดอกไม้คันมันถูกแดดมันก็งามก็คือกันกับคนล่ะเนาะพี่น้องเนาะคนคันอากาศบ่ดีอากาศพาเหงาก็เอาไว้ตุบซุบคือกันล่ะค่ะ อันนี้ก็ต้นสาวกาฬสินธุ์บ่ฮู้คือกันบ่ค่ะว่าต้นนี้เขาสิเขาไปเฮ็ดไม้กวาดบ้านเฮาบ่สาวกาฬสินธุ์ก็บ่รู้คือกันมันก็สิเป็นหางๆพวงๆคือกันจั่งซี้ล่ะค่ะแต่ว่าอันนี้เขามาเอามาปลูกเป็นไม้ประดับไว้ค่ะพี่น้อง สาวกาฬสินธุ์ก็บ่แน่ใจว่าแม่นอันนี้บ่ก็นี่ล่ะค่ะวิวเนี่ยสนามเด็กเล่น คนเฒ่าคนแก่ก็มานั่งอาบแดดมานั่งพักผ่อนค่ะหย่อนใจ ผู้ใดมีลูกมีนั่นเขาก็พาลูกเขามาเล่นมันเป็นสนามเด็กเล่นทางหลังนะคะพี่น้องเป็นสนามเด็กเล่นพาลูกพาเต้ามาเล่น พากันนี่ล่ะค่ะมานั่งตากแดดเอานี่สาวกาฬสินธุ์ก็นั่งตากแดดเด้บัดนี้เนี่ย แดดแต่มีลมหนาวหนาว แดดแต่หนาวจ้ะพี่น้อง มีแดดแต่ว่าลมวีวี เหมือนหน้าหนาวบ้านเราเลย ต่อจากนี้มาก็เอาภาพเอาวิวเอาบ้านเขาเจ้ามาให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเนี่ยเป็นบ้านเป็นวิว แต่ว่าเขาเจ้าก็อยู่แบบเป็นบ้านเช่าก็มีคือกันค่ะบ่ได้อยู่ส่วนตัวดอกค่ะ หลังใหญ่จั่งซี้เขาเจ้าก็แบ่งให้เช่าเป็นชั้นๆเป็นห้องๆไปค่ะพี่น้อง แค่นี้ล่ะค่ะหวัดดีค่ะ